สีลมัย จงรักษาศีลอย่าให้ขาด ศีลคือปกติของมนุษย์ทุกผู้ทุกคน ปกติที่เป็นปกติจริงๆ ไม่ใช่ปกติที่เป็นข้อกำหนด โดยในหมายถึงปกติที่เป็นธรรมชาติ นั่นแหละคือความหมายของศีล ทุกคนควรต้องพยายามรักษาศีลห้าให้ได้ จะยากเย็นยังไงก็ต้องทำให้ได้ แม้ต้องแลกด้วยชีวิต ต้องพยายามบอกตนเองเสมอว่า เราจะไม่เป็นคนโหดร้าย เราจะไม่เป็นคนมือไว เราจะไม่เป็นคนใจเลว เราจะไม่เป็นคนขี้ปด เราจะไม่เป็นคนขาดสติ แทบจะกล้ากล่าวท้าพิสูจน์ได้เลยทีเดียวว่า หากคุณทำบุญข้อนี้จริง คุณจะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทั้งปวงที่ทำอยู่ ฐานะจะเจริญขึ้นเจริญขึ้น จนคุณสังเกตเห็นความผิดปกติอันนี้ได้ เพราะอานิสงส์ของศีลนี้บอกกล่าวไว้ชัดเจนว่า คนจะสุขสงบเย็นได้ก็เพราะศีล คนจะมีโภคสมบัติเงินทองแก้วแหวนบ้านรถที่ดินสังหาริมทรัพย์ หรืออสังหาริมทรัพย์ทั้งหมดทั้งมวล ตามที่ที่ปรารถนาต้องการก็เพราะศีล คนจะบรรลุธรรมขั้นสูงสุดได้ก็เพราะศีล ศีลนี่แหละที่จะเป็นฐานรากให้คุณธรรมอื่นๆก้าวหน้าได้ ศีลเป็นฐานรากของคุณธรรมทั้งหมดทั้งมวล พูดอย่างนี้หลายท่านอาจจะไม่ค่อยเชื่อ หากรู้สึกเช่นนั้น ขอให้ศึกษาตามโอวาทที่ท่านพระศรีลวเถระ ผู้มากมายด้วยลาภสักการะกล่าวสอนไว้ ดังนี้ กุลบุตรผู้ใคร่ประโยชน์พึงศึกษาศีลให้ดี อย่าให้ขาดตกบกพร่องได้เป็นอันขาด แม้ต้องแลกด้วยชีวิตของตนเอง เพราะศีลที่รักษาแล้ว ย่อมนำสมบัติทุกประเภทมาให้ได้ ผู้มีปัญญาเมื่อปรารถนาความสุขสามอย่างคือ 1. การสรรเสริญ 2. ความปลื้มใจ 3. การตายไปแล้วบันเทิงในสวรรค์ ควรรักษาศีล เพราะผู้มีศีลมีความสำรวมย่อมได้มิตรมาก ผู้ทุศีลประพฤติแต่ความชั่วย่อมไม่มีมิตร ผู้ทุศีลย่อมได้รับการตำหนิติเตียน ผู้มีศีลย่อมได้รับความยกย่องชมเชยสรรเสริญทุกเมื่อ ศีลเป็นเบื้องต้น เป็นที่ตั้งเป็นบ่อเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลาย เป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวง เพราะฉะนั้น พึงชำระศีลให้บริสุทธิ์ สังวรศีลเป็นเครื่องกั้นทุจริต ทำจิตให้ร่าเริง และเป็นท่าสำหรับอย่างลงมหาสมุทร คือนิพพาน เพราะฉะนั้น ควรชำระศีลให้บริสุทธิ์ ศีลเป็นกำลังหาสิ่งเปรียบปานมิได้ เป็นอาวุธชั้นเยี่ยม เป็นอาภรณ์อันประเสริฐ เป็นกรอบบางอย่างน่าอัศจรรย์ เป็นสะพานอันมีพลังมีกลิ่นหอม เป็นเครื่องลูบไล้อย่างดี ซึ่งเป็นเหตุให้ผู้มีศีลนั้นมีชื่อเสียงระบือไปทั่วทิศ ศีลเป็นกำลังที่ดีเลิศ เป็นเสบียงเดินทางชั้นเยี่ยม เป็นยานพาหนะชั้นเยี่ยม ซึ่งเป็นเหตุให้ผู้มีศีลไปได้ทั่วทิศ คนพาลมีใจไม่ตั้งมั่นในศีล ย่อมได้รับการติฉินนินทาในโลกนี้ ตายไปแล้วย่อมได้รับทุกโทมนัสในอบายภูมิ ได้รับทุกโทมนัสในที่ทั่วไป ธีรชนตั้งมั่นดีในศีลย่อมได้รับชื่อเสียงในโลกนี้ ตายไปแล้วย่อมได้รับสุขโสมนัสในสวรรค์ ย่อมได้รับสุขโสมนัสในที่ทั่วไป ศีลเท่านั้นเป็นเลิศในโลกนี้ ผู้มีปัญญาเป็นผู้สูงสุดในหมู่มนุษย์และหมู่เทวดา ชัยชนะมีเพราะศีลและปัญญา ท่านที่รักทั้งหลาย กฎระเบียบต่างๆของหน่วยงานนั้นก็เป็นดังศีล ขอท่านจงรักษากฎระเบียบเหล่านั้นด้วย หากท่านทำได้เช่นนั้น ท่านก็จะได้ชื่อว่าทำบุญข้อรักษาศีลนี้ด้วยเช่นกัน ทำได้จริง ท่านก็จะเป็นที่รักยิ่งของเจ้านายตลอดถึงเพื่อนร่วมงานทุกๆคน แล้วตัวท่านเอง ตลอดถึงทุกคนในสำนักงานของท่านจะมีแต่ความสุขกันทั่วหน้า ไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งให้ต้องเป็นที่รำคาญใจใครทั้งหมด คนที่ไม่รักษาศีล จะเป็นคนไร้กฎระเบียบอย่างน่าตำหนิยิ่ง